สวัสดีจ้าเพื่อนๆมื้อนี้ก็พาเพื่อนๆมาบ้านย่าจ้า มื้อนี้ก็อากาศดีจ้าเพื่อนๆแดดลมๆเพราะว่าอันจานนี้ละจ้าเพื่อนๆจะเริ่มจะอากาศจะเริ่มจะเปลี่ยนแล้ว อากาศเริ่มจะเปลี่ยนแล้วก็ อัน เริ่มมีลมหนาววีวีมาแล้วจ้าเพื่อนๆเนาะ กะเพื่อนๆรักษาสุขภาพในเด้อจ้า กินน้ำอุ่นได้หลายแล้วสุช่วงนี้เพราะว่า หน้าหนาวจ้าคอเริ่มแห้งละ นี่จ้าเพื่อนๆนี่ก็ ที่เพื่อนๆเห็นนี่ก็จะเป็นถั่วฝักยาวที่ว่าสุ เอามาปลูกรอบที่สองนะจ๊ะเนาะ เอามาปลูกรอบที่สอง เนี่ยเพิ่นก็เริ่มเป็นหน่วยให้สุอยู่จ้าเพื่อนๆ แต่บ่รู้ว่าช่วงอากาศหนาวนี่ เพิ่น จะงามให้สูบ่หรือเพิ่นจะรอดบ่เดี๋ยวสุก็จะปลูกไปเรื่อยๆจ้า ปลูกไปจนกว่าเราจะรู้ว่าผักชนิดนี้ปลูกในช่วงใดได้ได้กินได้ผลผลิตดีเดี๋ยวสุก็จะปลูก ปลูกเพื่อลองเบิ่งจ้ะเพื่อนๆนี่จะเป็น ถั่วฝักยาวที่อัน สุเอา เมล็ดเพิ่นนะจ้ะบ่แม่นจากหน่วยแห้งเด้อจ้ะเพื่อนๆจากหน่วย ไอ้ แก่ที่สดๆจ้ะที่เปลือกออกเหลืองๆจ้ะเพื่อนๆสุเอา เอามาเพาะในทราย แล้วก็เพิ่นงอกขึ้นมาแล้วสุก็ได้เอามาปลูกอีกรอบหนึ่งจ้ะ อันบ่แม่นหน่วยแห้งเพิ่นดอกจ้ะหน่วยหน่วยเหลืองๆเพิ่นที่เฮาเอา จากต้นแบบเนี้ยจ้ะหน่วยดิบๆเพิ่นไอ้ในดิบๆเพิ่นนะจ้ะเพื่อนๆแล้วก็ สุก็ลองเอามาเพาะแล้วก็มาปลูก รอบที่สองจ้ะเพื่อนๆนี่เนาะ โอ้เพิ่น ขึ้นให้สูอยู่จ้ะเพื่อนๆเนี่ย เป็นหน่วยอยู่จ้ะเป็นหน่วยอยู่ คิดว่าก็จะได้กินอยู่จ้ะเพื่อนๆนี่เนาะ นี่จ้ะมื้อนี้ก็มาอัปเดตบักถั่ว ถั่วฝักยาวที่ว่าปลูกรอบสองไปฮอดไสแล้วเนาะจ้ะเนาะเพื่อนๆนี่ดอกเพิ่นจ้ะ ดอกเพิ่นบ่เป็นหลายดอกจ้ะเพื่อนๆเนี่ย ดอกเพิ่นบ่เป็นหลายแต่ว่าก็ ทยอย เป็นดอกเป็นหน่วยน้อยๆนี่จ้ะเพื่อนๆนี่เนาะ ถั่วฝักยาวจ้ะ เป็นที่ว่าสูซื้อเมล็ดพันธุ์ในญี่ปุ่นนี่จ้ะเพื่อนๆเนี่ย ก็ได้เมล็ดพันธุ์เพิ่นหลายอยู่จ้ะเพื่อนๆหน่วยแก่ๆเพิ่นสุก็เก็บไว้อยู่บ้านจ้ะ เอาไว้เฮ็ดเมล็ดพันธุ์ นี่เนาะจ้ะเนาะ งามนี่นะ หน่วยน้อยๆต้องแรงต้องแรงนี่จ้ะเพื่อนๆนี่เนาะ นี่จ้ะมาอัปเดตผักถั่วจ้ะเพื่อนๆ นี่เห็นบ่ โอ้ย คักเนาะ นี่จ้ะเพื่อนๆ เนี่ยจะได้กินบัก ถั่วฝักยาวช่วงหน้าหนาวบ่น้อเดี๋ยวมาลุ้นกันจ้ามาลุ้นกัน ว่าจะได้กินบ่นี่ ถ้าหนาวมาแล้วเพิ่นจะเป็นจั่งใด ถ้าเพิ่นยังงามอยู่สุกะ มีหน่วยแก่อยู่จ้าเพื่อนๆ อาจจะ ปลูกกินอีกไปเรื่อยๆจ้ะเนาะนี่จ้ะ เดี๋ยวมื้อนี้สุกะ จะมานี่ อันเก็บเอาเมล็ดพันธุ์ของ โคกกระออมเนาะจ้ะเนาะเพื่อนๆโคกกระออมนี่เพิ่นจะเป็นสมุนไพรอีกชนิดหนึ่งจ้ะเพื่อนๆสุก็ได้ลองเข้าไป หาหาเบิ่งข้อมูลก็จับบ่จำได้แน่บ่ได้แน่นะจ๊ะเพื่อนๆใบเพิ่นเนี่ยจ้ะใบเพิ่นเนี่ยเอาไปต้ม กินแก้ไอได้จ้ะเพื่อนเพื่อนๆแก้ไอแล้วก็ ในในส่วน ส่วนต่างๆของโคกกระออมเนี่ยจ้ะตั้งแต่รากฮอด ใบ เพิ่นเนี่ยก็สามารถกินได้ทุกส่วนเนาะจ้ะเนาะเพื่อนๆแล้วก็ยอดเพิ่นนี่จ้ะยอดของโคกกระออมเนี่ย สุก็ได้เก็บไปกินหลายเทื่ออยู่จ้ะเนี่ย ยอดของโอกกระออมเนี่ยก็สามารถเอาไปเฮ็ดกับข้าวได้จ้ะส่วนเอาไปผัดกับไข่แซ่บอยู่จ้ะเพิ่นจะมีรสขม เผ็ดร้อนจ้ะเพื่อนๆก็บ่ขมหลายดอกจ้ะ เนี่ย หน่วยดิบๆเพิ่นน่ะสุก็เอา ไปแกะเอาในเพิ่นเอาไป ไปต้มใส่ไข่ก็กินได้จ้ะเพื่อนๆแล้วก็ในเพิ่นน่ะจ้ะเพื่อนๆในหรือผลของ โคกออมเนี่ย สามารถที่จะเอาไป ตำแล้วก็ไปพอกอัน แก้ แก้พิษได้จ้ะเพื่อนๆแก้พิษได้เอาไปพอกผิวหนังเราจะได้อยู่จ้ะเพื่อนๆ แล้วก็ใบเพิ่นนี่ก็ เอาไปต้มกับน้ำ เป็น ยาแก้ไอแล้วก็ส่วนต่างๆของเพิ่นน่ะเพื่อนๆก็ลองไปหาเบิ่งจ้ะจะมีประโยชน์ มีประโยชน์หลายเลยจ้ะเพื่อนๆนี่เนาะ สุก็ได้ไปหาอ่าน นิดๆหน่อยๆจะบ่บ่ได้นี่หลายจำบ่ได้จ้ะเพื่อนๆจำบ่ได้ไปหาอ่านอยู่เนี่ย เดี๋ยวมื้อนี้สุก็จะพาเพื่อนๆมาเก็บ เมล็ดพันธุ์เพิ่นเนาะจ้ะเนาะ ปลูกในสวนก็งามจ้ะเพื่อนๆเนี่ย เพิ่นจะเป็นบอลลูน รูปหัวใจเนาะจ้ะเนาะ เป็นบอลลูนรูปหัวใจ ก็น่ารักไปอีกแบบนึง ปลูกประดับสวนส่วนมากคนเพิ่นจะจะบ่ค่อยปลูกหรอกจ้ะเพื่อนๆเพิ่นจะบ่ค่อยปลูก แต่ว่าลึกๆแล้วเนี่ยเพิ่นมีเป็นยาจ้ะเพิ่นเป็นยา เพิ่นเป็นยาสามารถ เฮาก็ปลูกไว้ ประจำครัวเรือนของเฮาก็ได้จ้ะเกิดเหตุฉุกเฉินหรืออิหยังนี่เนาะ เนี่ย ก็เอามาต้มเป็นยาได้จ้ะหรือจะเอาไป เฮ็ดเป็นชาสมุนไพรกินกับอัน ผักอื่นก็ได้จ้ะเพื่อนๆ จั่งสมมุติว่า ไอ้ใบหม่อนจั่งซี้เนาะบดๆผสมรวมกันเอาไปตากแห้งแล้วก็เอามาเป็นชากินตอน หน้าหนาวก็ดีเนาะจำสำหรับพวกสุนี่ หน้าหนาวเพิ่น จะ ไอ้ อายุ หลายกว่าหน้าร้อนจ้ะเพื่อนๆความ หน้าร้อนนี่บ่โดนจ้ะแต่ว่าหน้าหนาวนี่จะโดนจ้ะอยู่ เขตที่สุอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนี่เนาะจ้ะเนาะนี่จ้ะ น่ารักบ่จ้ะเพื่อนๆนี่เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวก็สุก็จะเก็บเอาหมากแห้งๆเพิ่นนี่จ้ะเพื่อนๆเอาหมากแห้งๆเพิ่นเนี่ย เอาไปเป็นเมล็ดพันธุ์จ้ะเก็บเมล็ดพันธุ์ของโคกกระออม ในเพิ่นนี่สงสัยในแห้งเพิ่นเอาไปจะเฮ็ดเป็นน้ำมันระเหยบ่น้อเพื่อนๆสุก็อ่านสุจำบ่ค่อยได้ เนี่ยในแห้งๆเพิ่นนี่จ้ะ เอาไปเฮ็ดเป็นน้ำมันระเหยได้ว่าซั่นเพิ่นว่าจ้ะ มาเดี๋ยว พวกสุก็ได้ทำการลองกินยอดเพิ่นก็โอเค เอาเป็น หน่วยดิบเพิ่นน่ะเอาไปแกะในออกนี่ก็ เอาไปกินเป็นสลัดเอาไปลวกก่อนจ้ะเพื่อนๆสุเอาไปลวกกับน้ำร้อนก่อนแล้วก็ จั่งสมมุติเราสิกินเป็นสลัดผักไอ้ อย่างอื่นเราก็เอาไปผสม กินกับผักอย่างอื่นได้จ้ะเพื่อนๆนี่เนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้สุจะพาเพื่อนๆมาเก็บ ไอ้เมล็ดพันธุ์ของเพิ่นนี่จ้ะ เก็บบ่ยากจ้ะเพื่อนๆนี่ หน่วยแห้งๆเพิ่นนี่เนาะจ้ะเนาะ นี่เก็บเอาแบบนี้เลย นี่จ้ะ ปลูกไว้ไปปลูกไว้ประดับสวนเราก็ได้จ้ะเพื่อนๆถ้าเกิดอิหยังมา หรืออันนี้เราก็สามารถที่จะเอา ใบเพิ่นนี่จ้ะ ใบเพิ่นคมๆนี่ก็เอามา เป็นน้ำหมักไล่แมลงก็ได้จ้ะนี่เนาะนี่จ้ะเพื่อนๆเดี๋ยวจะเก็บพาเก็บจ้ะ นี่เลยเก็บเลย ถ้าบ่เก็บเดี๋ยวเพิ่นจะบ่รอดจากลมจากฝนให้สุ ถึงเวลาเก็บต้องฟ้าวเก็บจ้ะนี่เนาะ เก็บบ่ยากจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะ เดี๋ยวสุเอา ใส่ ตะกร้าไว้ก่อนนะจ๊ะ นี่จ้ะ มาเนี่ยสุได้ตัดเตรียมไว้เดี๋ยวสุจะให้เพื่อนๆเบิ่งอีกรอบนึงจ้ะเดี๋ยวสุเก็บก่อนนะจ๊ะเนาะ เก็บหน่วย ที่ว่าจะแห้งๆเพิ่น นี่จ้ะสีน้ำตาลนี่เนาะเพื่อนๆนี่ ปลูกไว้ถ้าบ่กินก็ ปลูก ประดับสวนเราก็ได้จ้ะเพื่อนๆก็น่ารักไปอีกแบบนึงเด้ เดี๋ยวมาเห็นไกลๆก็น่ารักไปอีกแบบนึงจ้ะ นี่เนาะ เก็บ เก็บเมล็ดพันธุ์ของโคกกระออมจ้ะ บางคนก็บ่รู้จัก สุก็เพิ่งรู้จักแน่จ้ะ รู้จักแล้วสุก็ เอามาลอง ปลูกเบิ่งจ้ะเพื่อนๆ ทุกอย่างผักทุกอย่างเนี่ย เพิ่นก็จะเป็น มีประโยชน์ในแต่ละส่วนของผักแต่ละอย่างเนาะจ้ะเนาะ เราก็สามารถที่จะ ไปเรียนรู้แล้วก็เอามาใช้ประโยชน์ได้จ้ะ นี่จ้ะ นี่ จ้ะเพื่อนๆเดี๋ยวสุจะพาเพื่อนๆเก็บ เก็บเรื่อยๆจ้ะ ไอ้แล้วการการเก็บเมล็ดพันธุ์ผักต่างๆนี่จ้ะ ต้องเอาไว้ในที่ร่มเนาะจ้ะเนาะแล้วก็ ไอ้มี อากาศถ่ายเทได้สะดวกเนาะจ้ะเนาะเพื่อนๆเห็นบ่สมัยก่อนบ้านเฮา อัน ผู้เฒ่าเพิ่นมักจะเอา เมล็ดพันธุ์ผักต่างๆเอาไปไว้ แขวนไว้นำคือบ้านเฮาที่ว่าข้างๆครัวเนาะบ่จ้ะแถวบ้านบ้านสู่สมัยก่อนเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นก็จะเฮ็ดแบบนั้น จ้ะเนาะเพื่อนๆเดี๋ยวสุจะเก็บไปเรื่อยๆจ้ะ นี่มื้อนี้ โคกกระออมมีประโยชน์ต่อร่างกายจ้ะเพื่อนๆเดี๋ยวขออนุญาตวางไว้ตรงนี้ก่อนจ้า มา เบิ่งนะเพิ่นถูกลมพัดเพิ่นก็หล่นลงมาจ้ะเพื่อนๆหน่วยดิบๆเพิ่นเนี่ย เนี่ยบักหลายผู้ใดอยากได้มาเอานำสุโรเดอร์นี่ เพิ่นถูกลมพัดเพิ่นก็จะเป็นแบบนี้จ้ะเพื่อนๆนี่นะ มาเก็บ หน่วยแก่ๆเพิ่นเนี่ยเอาไปเฮ็ด เมล็ดพันธุ์แล้วก็ ถ้าเกิดไฟลวกหรือหยังจั่งซี้เราก็สามารถที่จะเอา ไปตำ พอกๆใส่ เอาไปกบไปประกบผิวไฟลวกเลยจ้ะเพื่อนๆนี่เนาะที่สุไปหาอ่านเบิ่งเนาะจ้ะ เพิ่นบอกมาแบบนี้ นี่ ได้พอประมาณนี้จ้ะเพื่อนๆนี่เนาะ โคกกระออม โอ้อยู่ฝั่งนี้ก็มีแล้วเพื่อนๆนี่นี่นี่ นี่จ้ะ นี่เพิ่นเป็นยาแล้วจ้ะเด้อ เดี๋ยวนี้จะเพื่อนๆดอกของโคกกระออมจ้ะดอกน้อยๆนี่จ้ะเพื่อนๆดอกน้อยๆประมาณ ดอกสีขาวแล้วก็ ตรงกลางเพิ่นนี่จ้ะจะมี ไอ้ เกสรดอกสีเหลืองๆจ้ะเพื่อนๆ แต่ว่ามื้อนี้กล้องบ่ซูม เห็นบ่ได้ชัดจ้ะนี่เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเรามาลองถ่ายตรงนี้เบิ่งจะเห็นชัดบ่เห็นบ่ชัดอีก เนาะ จ้ะเพื่อนๆนี่ นี่จ้ะเนาะ เพิ่นจะเป็นดอกสีขาวๆจ้ะ แล้วก็เนี่ยเวลาเพิ่นจะนี่เพิ่นก็จะเป็นอยู่แบบนี้จ้ะเพื่อนๆเป็นกลุ่มออกดอกเป็นกลุ่มแล้วก็เป็นก้านออกมาแบบนี้เนาะจ้ะเนาะ แล้วหลังจากนั้นเพิ่นก็จะทยอยเป็นหน่วยให้เฮาจ้ะ นี่จะลักษณะแบบนี้เพื่อนๆนี่เห็นบ่ นี่จ้ะเพิ่นจะเป็นลักษณะแบบนี้ นี่เนาะแล้วจากนั้นเพิ่นก็ จะเป็นหน่วยออกมาให้เฮานี่จ้ะเพื่อนๆสุกะ ได้เก็บเรียบร้อยแล้วจ้ะเนาะ โคกกระออมนี่ก็เป็นยาตั้งแต่ราก ตั้งแต่รากฮอดใบฮอดยอดเพิ่นเนาะจ้ะเนาะก็เป็น จะเฮาบ่เอาไปกินสดก็เอาไปกินเป็นแห้งเอาไปต้มกินกับน้ำจ้ะเพื่อนๆเพิ่นก็เป็น สมุนไพรที่ส่วนมากคนจะ สุก็เพิ่งรู้จักเนาะจ้ะเนาะเพื่อนๆสุก็เพิ่งรู้จัก แล้วก็เพิ่งจะมาลองปลูกนี่จ้ะสุก็ได้ ตัดไปให้เพื่อนๆเบิ่งนี่เนาะจ้ะเนาะนี่จ้ะ นี่ลักษณะของหน่วยที่ว่าเพิ่น แก่เต็มที่แล้วจ้ะเพื่อนๆเพิ่นแก่เต็มที่แล้วเนาะ แล้วก็เนี่ยสุก็ได้ ตัดไปให้เพื่อนๆเบิ่งนี่จ้ะเนี่ย ลักษณะในในสุกของเพิ่นก็จะเป็น นี่จ้ะในดำๆนี่จ้ะเพื่อนๆนี่เนาะ อันนี้จะเป็นหน่วยออกเหลืองๆเพิ่นนะจ้ะเพื่อนๆหน่วยเหลืองๆของเพิ่น นี่เนาะ นี่เป็นหน่วย นี่จ้ะ อันนี้กลุ่มเดียวกัน เดี๋ยวเราจะเพื่อนๆนี่จ้ะ นี่เนาะอันเนี่ยหน่วยเขียวๆเพิ่นนี่จ้ะ หน่วยเขียวๆเพิ่นเฮา สุดตัดออกมาให้เพื่อนๆเบิ่งก็จะเป็นแบบนี้จ้ะ ข้างในเพิ่นนี่เนาะก็จะเป็น หน่วยออก ในสีเขียวๆจ้ะเพื่อนๆนี่ จะเป็นสีเขียวๆนี่จ้ะหน่วย เนี่ยหน่วยเริ่มแก่ หน่วยเริ่มแก่ออกก็จะออกเป็นเหลืองๆแบบนี้จ้ะเพื่อนๆนี่เนาะ นี่จ้ะหน่วยเริ่มแก่ของเพิ่น แล้วก็หน่วยที่ว่าสุกเต็มที่ หน่วยออกสีน้ำตาลนี่จ้ะเพื่อนๆก็จะเป็นแบบนี้ เพิ่นเบาจ้ะจับแล้ว เพิ่นก็จะนี่นี่จ้ะเพื่อนๆนี่จะเป็นหน่วยที่ว่าเพิ่นแก่ เต็มที่แล้วจ้ะที่จะเป็น เมล็ดพันธุ์ให้เฮาเนาะจ้ะเนาะ เนี่ยเปลือกเพิ่นนี่จ้ะเพื่อนๆเฮาแกะเอาในเพิ่นแล้วเปลือกเพิ่นก็เอามาเฮ็ด เป็นปุ๋ยต่อไปคือเฮาบ่ถิ้มของจ้ะ เฮาบ่ถิ้มของแล้วเฮาก็จะมี ปุ๋ยในดินในสวนของเฮานี่ไปเรื่อยๆจ้ะเพื่อนๆ เนี่ยเบิ่งจะเปรียบเทียบให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะ นี่จ้ะ นี่ หน่วยสุกเต็มที่ที่เฮาจะเอาไปขยายพันธุ์ต่อนี่จ้ะ เนี่ยจั่งซี้ เอาไปต้ม เอาไปต้มแล้วก็เอาไปใส่กับไข่จ้ะ เนี่ย เราเอาไปลวก ใส่แล้วไปกินเป็นสลัดก็ได้จ้ะเพื่อนๆเนี่ยกินได้ สุกินแล้วจ้ะเพื่อนๆ เนี่ยหน่วยจั่งซี้เนาะ เนี่ยจ้ะ ไอ้ หน่วยเห็นสุไปอ่านเบิ่งเนาะจ้ะนะเพิ่นอั่นเอาไปบดบดเฮ็ดเป็นอั่น หยังก็เป็นสารระเหยได้ว่าซั้นเพิ่นว่าแล้วก็เอาไปพอกผิวหนังไฟลวกได้จ้ะเพื่อนๆใบอั่น หน่วยสุกๆดิบๆเพิ่นนี่จ้ะเพื่อนๆไฟลวก เราก็สามารถที่จะเอา ไปประคบกับผิวของเราได้เนี่ยเดี๋ยวจะเป็นหน่วยที่ว่าเพิ่นสุกเต็มที่นะจ๊ะเนาะเพื่อนๆเนี่ยจะบอลลูน รูปหัวใจ ที่เป็น แปลกๆตา ก็เป็นสมุนไพรอีกแบบหนึ่ง ที่มีชื่อว่าโคกกระออมเนาะจ๊ะเนาะ นี่ก็จะเป็นครั้งแรกที่ว่า พวกสูได้ลองปลูกในสวนจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะ ลักษณะแบบนี้นี่เนาะเพื่อนๆจ้ะ คลิปนี้ก็ ไปแค่นี้ก่อนจ้า พาเพื่อนๆมา เก็บ เมล็ดพันธุ์ของโคกกระออม หรือที่สุว่าถ้าสุเว้าผิดไป สุก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ก่อนเด้อจ้ะเด้อหากจะ เว้าอิหยังผิดเกี่ยวกับผักนี่ ก็ต้องขอโทษไว้ก่อนจ้าเพื่อนๆเพราะว่า บ่ได้รู้หลายอีหลีก็เอาเท่าที่สุรู้มาเนี่ยจ้าเพื่อนๆจ้ะเนาะก็ได้ไปหาอ่านมานิดๆหน่อยๆแล้วก็มา อั่น เปิดเป็นคลิปให้เพื่อนๆเบิ่งนี่จ้าเพื่อนๆนี่เนาะ จากคลิปนี้ก็ ไว้แค่นี้ก่อนจ้า เจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาเก็บ โคกกระออมเมล็ดพันธุ์ของโคกกระออมจ้าคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนจ้าเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะขอบคุณมากๆค่ะที่รับชมคลิปค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ